<laughs> เลิกงานแล้ว ตอนนี้ก็4 โมงประมาณ 8 นาที ทำงานใกล้บ้านเนาะเลิกงาน4 โมงก็ เปลี่ยนเสื้อผ้านั่งคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งสแตมป์เอ้ยแล้วก็เช็คเอาท์ออกกลับบ้าน เพราะว่า เลิกก่อนเวลา10 15 นาทีแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า นั่งคุยกับเพื่อนอัปเดต เพื่อนร่วมงานเนาะ แล้วก็ฟังแต่ฟังมากกว่านะคะกับคนเนี่ยละ นี่ไปละไม่ใช่ไปรับสิน้องสาวส่งของมาให้ส่งผิดบ้านส่งไปบ้านแม่ เพราะว่าเมื่อก่อนอยู่บ้านแม่เนาะ ก็นางส่งสบู่แบรนเน็ตมาให้นะ แต่ก่อนวะตอนนี้ จริงใช้แบรนเน็ตอะลด ล้างหน้าใช่ไหมแต่หน้าแห้ง แต่ก่อนอะหน้า T-zone อะจะมันแล้วพอมาอยู่สวีเดนอะหน้าแห้งก็เลยไม่รู้ว่าเพราะจาก สบู่ด้วยหรือเปล่าที่ใช้มานานแล้วหรือว่า อากาศด้วยไงก็เลยแบบไม่ค่อยมันตรง T-zone เนาะเพราะว่า อากาศไม่ค่อยร้อนแบบบ้านเรา แล้วน้องสาวก็เลยส่งเสื้อผ้ามาให้สองตัวเนาะโอ้ยสีชมพู อ้าวมี ยี่ห้อด้วย หรือว่าของไทยวะ เดี๋ยวขอไปเอาของออกจากไมโครเวฟก่อนเพราะว่าอุ่นขนมจีนแล้วก็ซาลาเปา อันนี้คือน้ำจิ้มที่ไว้กินกับขนมจีบนะ คือแบบนี้เก็บไว้ได้นานมากเลยถึงแม้ไม่ใส่ตู้เย็นก็เก็บไว้ได้นานก็คือนานมากกว่า 1-2 สัปดาห์เลยนะ เพราะว่ามันมีเปรี้ยวแล้วก็มีหวานนิดนึงเนาะแล้วก็เราเอาไปตั้งบนเตาใช่ป่ะ มันก็เลยความร้อนมันก็เลยทำให้มันอยู่นาน ซาเปาลูกเนี้ยเหลือตั้งแต่ทำคราวที่แล้วเหลือไว้ในตู้ไงตัวเองไม่ชอบกินไส้หมูสับเนาะก็เหลือทิ้งไว้อยู่นั่นแหละ แล้วก็วันก่อนอะทำซาลาเปาไปประมาณน่าจะ40ลูกเลย ก็ยังเหลือก็เอาแบ่งไปให้พี่ๆคนละ4ลูกเมื่อวานนี้3คน4คน มีป้าฟิลิปปินส์ด้วย แล้วก็ยังเหลืออีกประมาณ15ลูกนะแต่เอาแช่ช่องฟิตไว้ละกะว่าจะเจอพี่ที่รู้จักกันวัน เสาร์เนาะเดี๋ยวจะไปให้พี่เขา ส่วนขนมจีบคราวที่แล้วนี่ทำเยอะมากทำขนมจีบ2ห่อน่าจะเป็น100ลูกไหมหรือว่าเกือบ100ลูกไม่รู้ แล้วก็เหลืออีกแพ็คหนึ่งเนาะ หิวข้าว เอ้ยเดี๋ยวเปิดถุงยังไม่เสร็จเลยขอชิม โอ้อร่อย ขอกินขนมจีบเพิ่งเลิกงานมา ขอกินสักลูกหนึ่งก่อนนะ อร่อยมาก ลืมเอาน้ำมา คือฝากน้องสาว ซื้อเบนเน็ต ไม่เคยใช้เบนเน็ตอาบน้ำใช้ล้างหน้าใช่ไหม เดี๋ยวจะมาใช้อาบน้ำมั่ง เพราะว่าครีมอาบน้ำยังใช้ไม่หมดไง ซื้อตุนไว้แล้วใช้ไม่หมดสักทีต้องใช้ครีมอาบน้ำให้หมด อ๋อแล้วน้องส่งเสื้อผ้ามาให้ ไปซื้อจากที่ไหนมาวะ น่าจะซื้อจากสวีเดนนะ สีนี้สวยดีแล้วก็สีนี้ใสขึ้นด้วยเพราะว่า เราไม่อ้วนด้วยนะใส่อย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นคนผิวเหลือง แต่แบบนี้ไม่รู้สวยไหม แบบนี้คือ แก่ไปอีก <laughs> แก่อยู่แล้วแก่ไปอีก คือเรียบร้อยมาก ซัมเมอร์ ไม่เป็นไรก็ใส่ชุดเสื้อใน ใส่ไปไทยได้ เหมือนจะซื้อจากสวีเดนนะ เพราะว่าอูบัน เขียนว่าอูบัน และอันนี้ก็ <coughs> เป็นเดรสอะไรวะ เออผ้าดีนี่หว่า อันนี้เดรสจากไทยไหม ดูก่อนสิ มีป้ายไหม ถ้าไม่มีป้ายอะไรนะนี่น่าจะจากไทยไหม ขายาวไปไหมนี่ ขาเหมือนจะยาวไปหน่อย สีเลือดหมูเออสวยดีเข้าดีนี่ ขายาวไปหน่อยเดี๋ยวก้อย ตัดได้ไหมวะ ให้พี่เขาเย็บให้ แต่ให้คนไทยพี่คนไทยเย็บขึ้นก็เสียค่าเย็บขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่เขาไม่ค่อยมีเวลา ใช้เวลาเป็นเดือนเพราะเขาทำงาน
Ja.
แค่นี้แหละ โคตรเบื่อเลย วันนี้ไปรับไปเอาหนังสือที่ยืมมาเนาะมาถึงแต่เมื่อวาน พี่คิดก็ไปเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ไปรับของมา3กล่องของเราก็1กล่อง เบื่อตรงที่ว่า เบื่ออะไรรู้ไหมเบื่อนี่ไงสตรอเบอรี่เนี่ย
Rövhår.
ไม่ดูราคาให้ดีๆอ่ะ เนี่ยเขาลืมปิดป้ายลดราคาแน่ๆเลย อันนี้ลดราคาใช่ไหม คือมันลดราคาทุกต้นเลยนะ ลดราคาทั้งแผนกทั้งแถว 79ก็เหลือประมาณ 49ใช่ไหมเหลือ 50ก็คิดว่าอันเนี้ยลดราคาแง่ๆเลย เฮ้ยพอเอามาปุ๊บ อ้าว ไปจ่ายหน้าเคาน์เตอร์ใช่ไหม ก็บอกว่า 129แล้วก็เอาอันนี้ให้เขาดูด้วยอันหนึ่ง 15แล้วก็ถ้า2อันก็ต้องเป็น100ใช่ปะก็ต้องบวก15ก็เป็น113เพราะว่ามันอันละ49ถ้าลดราคานะ ก็คิดว่า113แต่ไม่ได้คิดราคาในหัว พอจ่ายตังค์ปุ๊บไม่เอาใบบิลด้วยนะบอกว่าไม่เอาใบบิลหรอกจ่ายไป129แล้วพอเดินมาถึงรถก็แบบอ้าวเฮียเอ้ย มันไม่ได้ลดราคาอันนี้แล้วพอออกจากร้านมาปุ๊บอ้าวอันนี้ไม่มีป้ายลดราคา โง่จังเลยลืมดูว่าไม่มีป้ายลดราคาอันนั้นน่ะ แต่ช่างมันเพราะว่า50บวก79ก็เป็น129ใช่ไหม แล้วอันนี้เขาลืมคิด ก็เหมือนขาดก็เหมือนแบบเสียยังไงก็จ่ายเกินกว่าเดิม15อยู่ดี เพราะว่าแต่ถ้าเท่าที่ดูแล้วเขาน่าจะลืมติดป้ายลดราคานั่นแหละ เดี๋ยวจะรดน้ำต้นไม้สักหน่อย มันแห้ง อุตส่าห์เลือกที่แบบเพราะว่ารู้แล้วว่าทำไมเขาลดราคาเพราะว่า มันต้องมี6แพ็คใช่ปะมันต้องมี6ต้นแต่มันไม่มี6ต้นไงบางกระบะไม่มี6ต้น แต่ดูสิเนี่ยสวยจังเลย เมื่อวานขอแม่ย่ามา 2-3 ต้นนะเดี๋ยววันนี้จะ ไปขออีก อันนี้ก็ยังไม่ได้ลง อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงดินเลย <laughs> ดูมันเริ่มใหญ่แล้วเนาะตอนแรกมันจะตายนะมันตายยากนะต้นเนี้ยตอนแรกจะแห้งตายแล้ว อันเนี้ยซื้อหัวมาติดอันนี้ไม่ใช่หรออ้าวติดไม่ได้อีกกู ซื้อหัวผิดเหรอ โอ้ยติดอันนี้ก็ได้วะ อันนี้ก็ เอ้ย ใหญ่ไปไหมเนี่ย จะมาติดอันนี้ไงโอ้ยตายตายนางปอเอ้ยติดไม่ได้ คือวันนี้ไปเอาเสื้อผ้าที่ ก็นั่นแหละที่บอกอย่างที่บอกว่าไปเอาเสื้อผ้าชุดทำงานมาแล้วก็ ที่จริงอ่ะคือที่ทำงานเทศบาลได้เต็มๆเลยนะก็2 ปีกว่าเหมือนจะ3เหมือน3 ปีแล้วนะ นั่นแหละประมาณนั้นเพราะว่า2018 2018 19 19 20เขาก็แจกชุดทำงานแบบว่าปีละ2ตัวโดยประมาณปีละ2ชุดโดยประมาณเนาะ แล้วปีที่แล้วอ่ะ สั่ง เดี๋ยวตัดป้ายออกก่อน สั่งชุดที่ทำงานแบบเสื้อที่ทำงานไปไง สั่งแบบว่า3สีนะ สั่งแค่แบบเป็นเสื้อ แล้วไม่แน่ใจว่าทำไม ถึงไม่ได้ตามที่สั่ง ได้แบบว่า ได้แบบมีแค่2สีทุกคนได้แค่2สี คุณจะเอาแค่เสื้ออย่างเดียวก็ได้ หรือว่ากางเกงอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย ก็คาดว่าน่าจะเป็น เนื่องมาจาก เทศบาลเนี่ย ขั้นวิกฤตก็คือติดลบ30ล้านเมื่อ ปี2ปีที่แล้วก็เลยแบบว่าอาจจะไม่รู้สิ อาจจะสั่งเสื้อผ้าที่ชุดทำงานมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ราคาถูกกว่าเดิมหรือเปล่า อาจจะไม่ได้เท่าเดิมหรืออะไรก็ไม่รู้หรือเปล่า อันนี้คือเดาเองนะ ไม่รู้อะ <laughs> นะ ยังไงก็ช่างมัน มาเริ่มด้วย เราก็เลยสั่ง เราก็เขาให้ที่จริงมันเป็นเดรสเนาะ เดรส2ตัวแล้วก็ เดรส2ตัวแล้วก็เลกกิ้งหรือว่ากางเกงทำงาน2ตัว เป็นอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่ชอบเดรสอะเพราะว่า เป็นคนเตี้ยไง ใส่เดรสทำงานแล้วแบบแปลกๆด้วย เพราะว่า มันต้องมีกางเกงซ้อนข้างในด้วยใช่ไหมแล้วตัวเองไม่มีกางเกงซ้อนข้างในด้วย แล้วแบบถึงมีกางเกงซ้อนกางเกงขาสั้นข้างในมันก็รู้สึกแบบ แปลกๆอะงานผู้ช่วยพยาบาลนะเว้ยมันไม่ใช่งาน มันต้องแบบต้องการความกระฉับกระเฉงอะแบบไม่ใช่งานออฟฟิศที่นั่งอย่างเดียวใส่กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ก็เลยคิดว่าเอาไปตัดมันยาวอะยาวเลยหัวเข่าไปหน่อย แต่ตัวเองไม่ชอบเดรสอะนึกออกปะมันไม่ใช่สไตล์ <laughs> เวลาทำงานไง ก็เลยไปให้พี่คนไทยเขาตัดออกให้ตัดสั้นขึ้นหน่อย ก็จะประมาณ อย่างเงี้ย เห็นไหม นั่นแหละ ก็ตัวเองชอบสีชมพูเนาะเขาก็มี2สีให้เลือก ปั๊มตาไหมเนี่ย อ๋อ แล้วก็ไม่ได้ปั๊ม เขาเรียกว่าอะไรนะ ปั๊มแบบป้ายโลโก้เทศบาลด้วยเนาะ แล้วก็ชอบกระเป๋าอยู่แล้ว เพราะว่าต้องมีกระเป๋าเยอะๆไว้ใส่ กุญแจ ยา ใส่ปากกา อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะ เอามา ก็มาอย่างละสีเนาะ จะได้ ไม่รู้สึกซ้ำซาก พี่เขาก็เอา <laughs> ผ้าคืนมาให้ด้วยนะ ไม่รู้เอาให้ทำไม เขาคืนให้ทุกครั้งเลยอะ ผ้าแบบเศษผ้าไง เขาคืนให้ทุกครั้งเลย คืนมาเมื่อไหร่ไอปอต้องเอาไปทิ้งตลอด แล้วก็เลกกิ้งก็ไปตัดขาเหมือนกัน เพราะว่าเป็นความยาวของฝรั่ง ก็คือเย็บเสื้อเข้า2ตัว แล้วก็ตัดขาด้วยเนี่ย ทั้งหมด160 ก็ไม่รู้เขาคิดยังไง น่าจะคิด แบบนี้ตัวละ50หรือเปล่า แล้วอันนี้30หรอ หรือว่าแบบนั้นแบบนี้ตัว60 6 2 12 45 16น่าจะแบบนี้ตัวละ60แล้วก็อันเนี้ย20ประมาณนี้แหละมั้ง ไม่รู้สิ ทั้งหมด160ไง เขาเป็นช่างจากประเทศไทยอยู่แล้วไง ช่าง เย็บผ้าแบบมีแบบร้านใหญ่ๆเป็นของตัวเองก็มีลูกน้องไงเนาะ แล้วพอมาอยู่ที่นี่พี่เขาก็แบบทำงานประจำด้วย งานพวกนี้ก็แบบ ก็บอกว่าหนูไม่รีบนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นความยาวตัดออกเนาะ อย่าบอกนะว่าให้ผ้าใหม่ <laughs> โอเค ก็เป็นเลกกิ้ง แต่ชอบเลกกิ้งมากเลย เพราะว่าถึงไม่ได้ใส่ทำงานปกติก็ชอบใส่เลกกิ้งอยู่บ้านไง มันยืดได้ใช่ไหม มันไม่ใช่กางเกงยีนที่แบบโอ้แน่นกินอะไรไปก็ต้อง เอาซิปออก เท่านี้แหละ มันคือสวัสดิการของพนักงานนะ ที่ต้องได้ชุดทำงานเป็นของตัวเองเนาะ อันนี้พูดเกี่ยวกับคนที่ทำงานเทศบาลคอมมูนอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าเขาเรียกว่าอำเภอก็มี แต่บางคนที่ทำงานเกี่ยวกับ landsting พวกโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เขาเรียกว่าเขาแบบว่ามีบัตรหรือว่ามีรหัสอะไรเงี้ยไปยืมเสื้อผ้าแล้วก็ไปวางคืน ก็คือไม่ต้องซักเองไม่ต้องรีดเองก็คือ เหมือนแบบว่าถ้าสมมติวันนี้เดือนสัปดาห์นี้ทำงาน5วันใช่ปะ ก็ไปออกมา อาจจะได้โควต้าแบบว่า การ์ดนี้อาจจะได้โควต้ายืมสัก 3-4 ชิ้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่เป็นยังไงก็คือแบบส่วนใหญ่ก็จะแบบ เหมือนแบบเป็นตู้ใหญ่ๆเลยแล้วแบบใช้สแกนบัตรหรือว่าใช้อะไรเงี้ยไปเอามาใช่ไหมพอไปเอามาไว้พอซักเสร็จแล้วก็ไปหยอดคืน ประมาณนี้แหละ
I need somebody who can love me at my worst.